เอกสารสิทธิ์ภบท.5 หรือภบท.6 ไม่ถือว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดิน แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าคนที่มีเอกสารนี้ครอบครองพื้นที่ตรงนี้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่ดินมันมีอยู่สองส่วน ส่วนที่เป็นเอกสารที่แสดงกรรมสิทธิ์กับส่วนที่เป็นเอกสารที่แสดงการครอบครองที่ดิน ส่วนแรกที่เป็นกรรมสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็นพวกตระกูลโฉนดทั้งหมด โฉนดที่ดิน โฉนดตราจองหรือตราจองที่ได้กำหนดว่าเป็นพื้นที่ที่ทำประโยชน์ นี่คือตระกูลโฉนด แต่ว่าถ้าเป็นตระกูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่เป็นหนังสือแสดงสิทธิครอบครองเนี่ยก็จะเป็นเช่นสค1นส2น2กนส3น3กน3ขเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ นอกนั้นก็จะไม่ถือว่าเป็นเอกสารตามประมวลกฎหมายที่ดิน เพราะว่าภบทเนี่ยเป็นแบบแสดงรายการที่ดินที่ประชาชนเนี่ยที่เขาไปทำกินอยู่ในท้องที่นั้นๆเขามีหน้าที่ที่จะต้องไปเสียภาษีบำรุงท้องที่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบต.ก็จะมีแบบแสดงรายการที่ดินเขาเรียกว่าภบท.5 แล้วก็จะมีการประเมินภาษีบำรุงท้องที่ แล้วก็ออกใบเสร็จมาที่เขาเรียกว่าภบท.6 ที่ดินหลายแปลงไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดิน เขาก็พยายามจะไปเสียภาษีบำรุงท้องที่ อันนี้เพื่อที่แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายไม่ได้รับรอง ไม่ว่าจะเป็นที่ดินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมาแจ้งการเสียภาษี แต่ว่าต้องเป็นที่ดินที่ได้มาโดยถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้กรมการปกครองได้มีหนังสือแจ้งเวียนไปทุกจังหวัดตั้งแต่ปี 2551 แล้วว่าที่ป่าสงวน หรือที่สาธารณประโยชน์ที่ดินของรัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะไปแจ้งการเสียภาษี บำรุงท้องที่ได้ แล้วก็เอกสารดังกล่าวก็ไม่สามารถเอามารับรองสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินได้ด้วย เป็นการแอบอ้างก็พยายามจะเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับทางราชการมาแอบอ้างว่าที่ดินแปลงนี้ได้มาโดยถูกต้องจริงๆแล้วไม่สามารถแอบอ้างได้เลย ไม่สามารถเอามาใช้ในทางกฎหมายได้ ก็ขายไม่ได้ฮะขายไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการครอบครองที่ดินเลย เป็นแค่เอกสารในการแสดงถึงการเสียภาษีที่ดินเท่านั้นเอง
ก็
เพราะว่า
ทำให้ถูกต้องนะฮะก่อนนี้อย่างนี้แนะนำนิดนึงก่อนที่จะเข้ามา
เพราะว่าเนื่องจากใช่ ค่ะ
ซื้อที่ดินมาก่อสร้างอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องศึกษาข้อกฎหมายพอสมควรระเบียบนะฮะอีกอย่างถ้าไอ้เรื่องภบท.5เนี่ยมันมีผลตามกฎหมายเนี่ยศาลนั้นคงไม่สั่งแบบนั้นนะไม่สั่งให้จำคุก4 เดือนนะฮะอันนี้ยืนยันนะว่าภบท.5ใช้ไม่ได้เข้าใจผิดนะครับ
โดยสภาพเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนได้ดูโดยสภาพที่เป็นเขาสูงๆเป็นพื้นที่ที่มีความลาดชันมากๆหรือแม้แต่พื้นที่ที่ไม่ผ่านการทำประโยชน์มาก่อนเลยยิ่งถ้าเป็นพื้นที่ที่มีสภาพที่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์อันนี้ให้ตั้งข้อสงสัยไว้ได้เลยว่ามันไม่น่าจะมีการครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้อยากให้ประสานกับกรมที่ดินหน่วยงานของกรมที่ดินอยู่ใกล้เคียงหรือหน่วยงานของกรมป่าไม้ที่อยู่ใกล้เคียงให้ช่วยตรวจสอบให้นะครับและในส่วนกลางของกรมป่าไม้เราเองเราก็มี สายด่วนนะครับ1310นะครับที่จะสามารถติดต่อแล้วก็ขอให้เราช่วยตรวจสอบให้ได้ คนที่ไปอยากจะไปซื้อที่หรือไปอะไรเนี่ยต้องศึกษาให้ดีเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงถ้าท่านไปซื้อที่ภบท.5หรือไปซื้อที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินเพราะฉะนั้นนอกจากท่านจะต้องเสี่ยงในเรื่องของการที่จะต้องสูญเสียทรัพย์สินแล้วท่านจะต้องเสี่ยงต่อในเรื่องของการเข้าไปดำเนินการใดๆในพื้นที่และถูกดำเนินคดี เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องโดนหลายต่อนะก็ต้องฝากไว้ก็ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะลงทุนก็ขอให้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ซะก่อน